ของอร่อยเท่ากับ0แคลนะคะ แบบที่แบมแบมบอกเอาไว้นะจ๊ะ ทุกคนแต๊กไปเดินตลาด นัด รถไฟมานะคะ ที่ศรีนครินทร์มาดูซิฉันได้อะไรมากินบ้าง มีร้านประจำร้านหนึ่งที่น้องตองชอบกินมากก็คือเป็นร้าน เล้งกะละมัง เป็นร้านเล้งที่เขาแบบว่า พี่เขาจะแบบเป็นผู้ชายหลายๆคนขายอ่ะ แล้วก็เป็นเล้งที่แบบถ้าเราสั่งไซส์ L จะเติมได้ตลอดนะคะ ไปกินร้านนั้นแหละอร่อยมาก ตอนไปใช่ไหมฝนตกทุกคน ตกปุ๊บอากาศดีมากวันนี้แบบเดินตลาดรถไฟแบบดีมาก อันนี้เป็นร้านปลาหมึกที่แบบว่าแต่เคยไปกิน2 รอบแล้วอร่อยติดใจแล้วก็ซื้อมากินอีกนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมาก น้ำจิ้มเขาไม่ได้เผ็ดมาก จะออกเปรี้ยวหวาน กินกับหนวดปลาหมึกอร่อยอ่ะ เวลาเลือกซื้ออาหารใช่ไหม จะมี2อย่างที่แอกดูก็คือหน้าตาแล้วก็กลิ่น เดินผ่านร้านมะม่วงที่อยู่ตรงหัวมุม ก็ซื้อมะม่วงมาด้วยถุงหนึ่ง เพราะว่ากลิ่นมะม่วงแบบเตะเข้าจมูกอะตอนที่ยืนสั่งปลาหมึกใช่ไหมทุกคน นี่คุณพี่ข้างหลัง ทำแผ่นโรตีใหม่ๆเลยจ้ะ โรตีสายไหมอยุธยา เดี๋ยวมาชิมกันเลย ว่ารสชาติดีเหมือนกลิ่นหรือเปล่า นี่แผ่นโรตียังร้อนอยู่เลยนะ ซื้อกลับบ้านมาเลยนะเนี่ย ลดน้ำหนักเท่ากับ ของอร่อยเท่ากับ0แคลนะคะ แบบที่แบมแบมบอกเอาไว้นะจ๊ะ ฉันเชื่อแบมแบมจ้ะ ของอร่อยเท่ากับ0แคลเด้อจ้ะเด้อ ทุกคนใส่แป้งน้อยนึงนะ ชึบ เอ้ยไม่ใช่ใส่อุ้ย น้ำตาลล้วนเลยนะเนี่ย ติดเหงือก อร่อยมาก แป้งนุ่ม I love โรตีสายไหมมาก